เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ย้ายมาเป็นเสียงจากหน้าโรงเรียนบ้านท่าขาหยั่ง หน้าวัดเทพขาหยั่ง 5 นาที คลิปหนึ่ง ริมทะเลปากแม่น้ำเวฬุ ซึ่งตำบลนี้เป็นพื้นที่ป่าชายเลน ยังอีกหลายกิโลเมตรเหมือนกัน จึงจะถึงทะเลจริงๆ ส่วนบริเวณตำบลบางชัน อำเภอขลุงนี้ ยังเป็นปากแม่น้ำเวฬุอยู่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลนี้ก็คือป่าชายเลน เป็นที่ชุ่มน้ำ มีหมู่บ้านหลายหมู่บ้าน ที่ถนนรถยนต์เข้าไม่ถึง ยังต้องสัญจรด้วยเรือแบบโบราณกันต่อไป อย่าว่าตั้งแต่ถนนรถยนต์เข้า กระทั่งแผ่นดินที่จะให้ปลูกบ้าน <laughs> ก็ยังไม่มี บางบ้านก็จึงอยู่กันแบบไร้แผ่นดิน อันเป็นวิถีชุมชน คนริมปากแม่น้ำมาตั้งแต่โบราณ การสัญจรรอนแรม การแรมรอนนอนตามป่าช้าศาลาเมรุ มาทั่วแผ่นดินไทยทุกจังหวัดทุกอำเภอจวนเจียนจะทุกตำบลของนายตะวัน นอกจากโดยส่วนตัวก็ย่อมจะรู้สึกคุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมา แล้วไม่จมปลักดักดาน จำเจอยู่กับความจอแจแออัด แต่ได้ออกมาในที่ปลอดโปร่ง โล่งเบา ในที่ที่ได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนมากมายหลายหลาก เห็นภูมิศาสตร์ ท้องถิ่นความเป็นอยู่ของสรรพสัตว์ เห็นประวัติศาสตร์ คือตำนานเรื่องเล่าต่างๆ คือมากกว่าได้ยินได้ฟัง เพราะมันได้เห็นความเป็นไปในชุมชนนั้นจริงๆ ก็เลยเรียกว่าเห็น ทำให้เข้าใจชีวิตของผู้คนบนแผ่นดิน ได้แบบลึกซึ้งถึงที่สุด ชนิดที่ตัวอักษรใดๆก็บรรยายไม่ได้ ในตอนออกมาแรมรอนใหม่ๆ ก็ยังติดนิสัยบันทึกจดเขียนตามแบบที่ครูในโรงเรียนสอนเอาไว้ หรือได้เห็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านทำเป็นตัวอย่าง แต่พอออกมาสัญจรรอนแรมจริงๆ ไม่กี่เดือน ก็ได้ข้อคิดว่าที่จริงแล้ว ความจริงคือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะจดเอาไว้ได้ด้วยตัวอักษร ก็เลยออกมาเป็นความรู้ความเข้าใจที่แบบเข้าถึงจิตวิญญาณจริงๆ ครับ วันนี้เสียงจากสวนจันทร์เปลี่ยนมาเป็นเสียงจากตำบลบางชัน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีครับ